ปัจจัยอะไรที่จะป้องกันบ้าง ไม่ให้คนคนหนึ่งไปใช้สารเสพติดก็ตามนี้เลยค่ะ ด้านตัวบุคคลก็คนที่มี high intelligence เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แค่ IQ ใช่ไหมคะ มันมีตั้ง 9Q หรือว่ามันมีตั้งแต่ EQ ใช่ไหม SQ PQ อะไรเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ก็คือหลักๆสร้างให้เขาดูว่าเขามีความฉลาดทางการเข้าสังคมเนี่ยค่ะ มีความภาคภูมิใจในตัวเอง สามารถปรับตัวได้แล้วก็มองโลกในแง่บวกนะคะ ด้านครอบครัวก็นี่เลย ครอบครัวเป็นแบบอย่างที่ดีค่ะ say no to substance use ก็จะทำให้ลูกก็ไม่ใช้คิดว่าพ่อแม่ก็ไม่ใช้ แล้วก็เลี้ยงดูลูกเหมาะสมก็คือการเลี้ยงดูแบบ authoritative ใช่ไหมคะ มีกฎกติกาในบ้านแต่ยืดหยุ่นได้ แล้วก็คอยติดตามและให้กำลังใจ เมื่อไหร่ที่เราเจอว่าเฮ้ยลูกเราไปลองใช้เราก็ถ้าเราเป็นพื้นที่ปลอดภัยอะค่ะ เราก็คุยกับลูกได้นะคะ เออแม่ได้ยินมาว่าลูกลองใช้อันนี้หรอเล่าให้แม่ฟังหน่อยได้ไหม เราก็ไปด้วยคำถามแบบเออช่วยเล่าให้ฟังหน่อยจะได้ดูว่าเอ้ยเขาชอบหรือเขาไม่ชอบยังไงใช่ไหมคะไม่ใช่ไปแบบใช้หมอใครให้ใช้อะไรเงี้ยเตรียมจะตั้งท่าด่าเขาก็คงไม่ได้อยากเล่าให้เราฟังเขาก็คงตอบว่าไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ถ้าเราไปด้วยคำถามแบบเออได้ยินว่าใช้เหรอลูกเล่าให้แม่ฟังหน่อยเป็นไงชอบไม่ชอบอะไรเงี้ยค่ะ เราก็จะได้ฟังมุมมองอีกแง่หนึ่งของเขาอะนะคะ แล้วก็ที่โรงเรียนก็อย่าลืมว่าบรรยากาศโรงเรียนที่ดี นักเรียนรู้สึกผูกพันอะไรเงี้ยค่ะ กลุ่มเพื่อนที่ไม่ใช้ แล้วก็มี activity เพื่อสังคมเนี่ยแหละก็จะทำให้เขาลดเป็นปัจจัยป้องกันได้ จริงๆ ตอนไปอยู่เมืองนอกก็เห็นว่าแบบมันจะมีกลุ่มพวก high school เขาจะทำแคมเปญนะคะอย่างเช่นแบบทำกิจกรรมไปล้างรถเพื่อหาเงินบริจาคไปช่วยกลุ่มเด็กผู้ป่วยวัยรุ่นโรคเรื้อรังอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นแคมเปญที่ดีนะคะ เออปัจจุบันเราเจอพอดี ชอบท่านผู้ว่าชัชชาติก็บอกว่าอยากจะรณรงค์ใช่ไหมคะหาพื้นที่กิจกรรมให้กับวัยรุ่น อย่างเช่นโอ้แปลงเขาเรียกว่าอะไรแปลงสวนสาธารณะเป็นกิจกรรมทำบาร์มีดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ ให้วัยรุ่นมาเล่นดนตรีอะไรอย่างนี้ได้เลย แล้วก็ ด้านสังคมก็มีค่ะกฎหมายบังคับเนาะห้ามขายในเด็กต่ำกว่าเท่าไหร่20 ปี ต่อต้านการโฆษณาชวนเชื่อค่ะ จริงๆ โฆษณาเขาบอกว่าการที่เด็ก expose ต่อ media ที่แบบทั้งเหล้าแอลกอฮอล์ก็เพิ่ม risk ในการใช้ อายุที่เพิ่มเร็วขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมยามว่างที่สร้างสรรค์ให้กับวัยรุ่นทำเราชอบมากเลยกิจกรรมดนตรีมีใครได้ไปไหมคะสวนสาธารณะ สไลด์สุดท้ายแล้วค่ะ Primary Prevention นะคะ อยากให้คนคนนึงไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดเลยทำอะไรบ้างตามนี้เลยค่ะ ตัวบุคคลสอนเลยค่ะ ทักษะการใช้ชีวิตทำยังไงปฏิเสธ เวลามีชวนมาเพื่อนมาชวนไม่อยากใช้ปฏิเสธยังไงได้บ้าง หลักๆ ก็คือให้ปฏิเสธจากตัวเองใช่ไหมคะ ไม่ต้องบอกว่ากลัวพ่อแม่รู้กลัวนู่นนี่นั่น เพราะว่าเพื่อนก็จะบอกว่าไม่รู้หรอก แต่ทำแล้วเรารู้กับตัวเองเลี้ยงดูแบบ unconditional love อะค่ะแบบให้เขารู้ว่าเฮ้ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเขาเป็นของ เราพยายามฝึกเขาในเรื่องของการ รักตัวเองเป็นรักคนเป็นคิดเป็นฝึกสมองส่วนหน้าเยอะๆแล้วก็สอน เจแล้วก็เพิ่มราคาภาษีไปเลยค่ะบางทีถ้ามันแพงก็ตัดปัญหาเด็กจะได้เข้าถึงไม่ได้นะคะ สุดท้ายก็คือสร้างโครงการพวกรณรงค์ให้มากขึ้นค่ะทำงานกับวัยรุ่นอยากให้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆเด็กคนนึงเติบโตมามันมีหลายปัจจัยเลยไม่ว่าจะเป็นปัจจัยชีวภาพนะคะก็คือตัวเขาเองอะเวลาที่มันเกิดปัญหาฝากดูหน่อยว่าเขามีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าไม่ว่าจะเป็นโอ้โหโรค ทางสมองโรคซนสมาธิสั้นโรคทางอารมณ์ภาวะซึมเศร้าอะไรเงี้ยฝากหาให้เจอหน่อย แล้วก็ดูว่าครอบครัวเขาเลี้ยงดูมายังไงกลุ่มเพื่อนและสังคมเขาเป็นยังไงนะคะเพราะว่าทุกอย่างมีผลต่อวัยรุ่นคนหนึ่งหมดเลยสิ่งที่เราต้องการทำให้เกิดกับวัยรุ่นก็คือเราอยากให้เขามี self-esteem ที่ดีนะคะก็คือการรักและมองเห็นคุณค่าในตนเองถ้าเราสร้างตัวนี้ได้เลยเชื่อเลยว่าวัยรุ่นเขาก็ไม่ได้อยากไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของสารเสพติดหรือการใช้ความรุนแรงในอนาคตแน่นอน นี่จบแล้วค่ะก็คืออยากให้รู้ว่าจริงๆวิถีที่เราเลี้ยงดูลูกเนี่ยแหละค่ะที่มันเป็นสิ่งที่ impact ความเชื่อแล้วก็ self เขาโดยตรงเลย เหมือนรูปปั้นค่ะมันก็ไม่ได้มีรูปปั้นที่เกิดขึ้นมาเดี่ยวๆใช่ไหมคะรูปนี้ก็ให้เห็นว่ามันมีเบ้าเนาะที่หลอมรูปปั้นนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้เด็กและวัยรุ่นในประเทศของเราเป็นยังไงก็มาช่วยกันสร้างค่ะถ้าเราสร้างเบ้าที่ดีหลอมให้เขาเติบโตขึ้นเราก็จะลดปัญหาเกี่ยวกับวัยรุ่นไปได้ในอนาคต